สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการสานฝันวัยใส มาอยู่กันตรงนี้ทางเครื่องวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 นะครับมาอยู่กับผม10 เอกธีรเดช มีทองวันนี้เช่นเคยนะครับจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปติดตามดินฟ้าอากาศประเทศไทยโดยกรมอุตุนิยมวิทยาโดยพยากรณ์ลักษณะอากาศประจำวันนี้คลื่นลมกระแสฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือทำให้ภาคเหนือนะครับมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและก็ลูกเห็บตกบางแห่งหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสระมัดระวังอันตรายโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและก็สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและก็ระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรของท่าน แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ในขณะที่ลมบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนก็ได้ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าและมีอุณหภูมิจะลดลงอีก 2 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงก็ยังพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งขึ้นบริเวณอ่าวไทยก็มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรก็ขอให้พี่น้องชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะครับ ฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคเหนือมีแนวโน้มการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันลดลงเนื่องจากมีฝนในระยะนี้ส่วนภาคอื่นๆมีการสะสมฝุ่นละอองเล็กน้อยถึงปานกลางเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นพยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะก็ระมัดระวังกันด้วยในช่วงนี้นะครับมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นลูกเห็บตกนะฮะลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่นะครับก็ระมัดระวังกันนะครับด้วยความปรารถนาดี จากรายการสานฝันวัยใสวันนี้ลาไปก่อนติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศประจำวันวันนี้สวัสดีครับ